เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาดูผัก ก่อนนะคะเดี๋ยวก็ค่อยมานั่งคุยกันเนาะ ว่า อยู่ที่นี่ เป็นยังไง มีแฟนฝรั่งเป็นยังไง หวังจะอยู่สบายเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพวกฝรั่งไผๆทุกคนแหละ อยากสบายเนาะค่ะเนาะ แต่พามาเบิ่งผักก่อนเนาะค่ะอันนี้ Wilaiguyปลูกไว้ในบ้านค่ะเพราะว่าปลูกไว้ข้างนอกมันก็ ลมมันแรงค่ะ ดอกลิลลี่บานแล้วค่ะบานสวยมากค่ะ ต้นคะน้า อันนั้นสลัดสตรอเบอรี่กำลังดอกค่ะกำลังดอกกำลังสิติดลูกเนาะค่ะ คะน้า คะน้าไทยบ้านเรานะคะ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ปลูกต้นหอมแซมไปด้วยนะคะ แล้วมีผักในน้ำค่ะ สาระแหน่ในอยู่นี่งามขนาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguyเมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้อากาศก็มีแดดค่ะมีแดดคือจะเย็นๆในข้างนอกแต่ว่า Wilaiguyเป็นคนขี้หนาวค่ะข้างนอกเนาะ คันกลางวันก็นี่ใส่เสื้อ แขนยาวแน่เพราะว่าตอนนี้มันเย็นๆแน่ เย็นเย็นดีนะคะสำหรับสำหรับบางคนเนาะค่ะแต่ Wilaiguyเป็นคนย่านไข้คันเย็นขึ้นมาปุ๊บย่านไข้แต่ว่ากลางวันนี่ใส่ได้อยู่เสื้อ กามเสือยังเพราะว่าไข่กลางวันมันจะร้อนเนาะค่ะเนาะกลางวันมันจะร้อนแห้ง มื้อนี้ Wilaiguyก็สิมาเว้าถึงเรื่องว่า ฝรั่งไม่ได้รวยกันทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่ได้รวยกันทุกคน แล้วแต่วาสนาบุญวาสนาของแต่ละคนจะเจอใครที่เขาดีเขาเลี้ยงอุปการะดีก็ดีไปเนาะค่ะเนาะสำหรับหลายๆคนก็ เอ่อ ได้ผัวฝรั่งหวังว่าสิมาอยู่หวังว่าสิมาอยู่ต่างต่างต่างประเทศนี่หวังว่าสิมาอยู่ต่างประเทศว่าสิอยู่สุขสบายเพราะว่าต่างประเทศเวลาเฮาเบิ่งนี่จะ เวลาเฮาเบิ่งในโทรทัศน์แบบจะเป็นแบบว่าอู้การแต่งโตการ อ่าสไตล์ของเขาในการแต่งตัวหรือว่าการใส่ชีวิตของเขาในเวลาเฮาเบิ่งโทรทัศน์จะแนมเบิ่งหรูหราเนาะค่ะเนาะ หลายคนก็วาดฝันว่าอยากสิมาอยู่ต่างประเทศว่ามันดีบ่มันดีมันดีค่ะก็คืออย่างอย่างที่เฮาแนมเห็นแหละค่ะแต่ว่า อากาศคันว่าช่วงหน้าหนาวแต่ละพื้นที่บ่คือกันเด้อค่ะแต่บ่งวิไลอยู่แล้วกับพื้นที่แต่ละคนหรือว่า อันนี้คือสิมาเว้าสู่กันฟังว่าสิมาเว้าให้ฟังว่าการที่ว่าแต่ละคนอยู่การ แล้วก็การอาศัยแต่ละประเทศแต่ละบ่องถึงสิประเทศเดียวกันแต่ละบ่องจะบ่คือกันการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะ หลายคนจะคิดว่ามันจะคือกันหมดบ่นะคะ อย่างยกตัวอย่างคือ Wilaiguyเคยเว้าเว้าให้คนทางบ้านฟังเพราะว่าการที่ว่าเฮายังบ่ทันได้มาอาศัยอยู่เฮาก็คิดว่าแต่ละที่แต่ละบ่องนี่มันคือกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่คือกันได้ค่ะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละหยัง หนึ่งการสิหางานเฮ็ดนี่ คันเฮา คันเฮามีมีคนรู้จัก พาไปแนะนำพาไปหยังมันก็จะเป็นการดีเนาะค่ะสิหางานได้ง่ายแต่ถ้าสำหรับคนที่ว่าบ่รู้จักเฮาก็หางานยากแหน่จักหน่อย แล้วก็คือว่าแล้วแต่สถานที่นี่คือมาอยู่ต่างประเทศนี่คือเว้าหลายๆเทื่อเนาะหลายๆคนสิออกมาเว้าหลายๆหลายๆเทื่อสิ Wilaiguyสิเว้าการใช้ชีวิตในต่างแดน มันมันจะเป็นมัน เฮามีเงินใช้เฮามีเงินกินเพราะว่าส่วนมากแล้ว คนที่ว่าอยู่ต่างแดนหลายๆคนจะคือ Wilaiguyบ่ ก็บ่ฮู้เนาะแต่บางคนเพิ่นก็จะมีมีหมู่มีพวกมีมีหมู่มีหยังไปหาเพิ่นก็ต้องแบบว่าต้องซื้อต้องกินต้องออกไปสังสรรค์กันจังซี่เนาะ แต่ว่าเขาบางคนเขาก็ทำงานบางคนส่วนหน่อยก็แฟนก็จะดูแลดี เออเรื่องนี้เรื่องดูแลดีนี่สิมาด่านางลิกันทรลักษ์เนี่ยค่ะออกมาเว้าสิมาเว้าเรื่องพ่อใหญ่ อันนี้สิมาด่าเว้าพื้นนางลิออกสื่อเลยเด้อค่ะมาเว้าพื้นพ่อใหญ่อันนี้บ่ได้เข้าข้างพ่อใหญ่เพราะบ่ได้ฮู้จักพ่อใหญ่แต่เว้าเรื่อง ฟังฟังเบิ่งจากนางลิกันทรลักษ์นี่พ่อใหญ่เล่าก็ดีเด้อค่ะพ่อใหญ่หายากเด้อค่ะที่สิส่งเงินดูแลนางลิบ่พอใจเพิ่นบ่พอใจเพิ่นเอาคลิปออกมาออกมาเว้าบ่พอใจว่า พ่อใหญ่ให้เงินเพิ่นส่ำนั้นส่ำนี้เนาะค่ะเพิ่นบ่พอใจ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นน่ะดีเด้อค่ะ ส่งเงินกลับมือเฮือนหลายส่งเงินกลับมือเฮือนตลอดเลยครอบครัวพี่น้องพี่น้องส่งเงินให้หลายค่ะนางลิก็มาจมเดี๋ยวเพิ่นถ้าฟังคลิปเพิ่นอีกเพิ่นสิมาจมสิมาด่า นี่โชคดีขนาดใด Wilaiguyก็มาเว้าเพิ่นมาเว้าว่าอิหยังได้พ่อใหญ่นั้นดีส่ำใดแล้วแต่ก็คือว่าอันนี้เว้าถึงบุญวาสนาของแต่ละคนเด้อค่ะมันบ่คือกัน แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็คือ Wilaiguyนี่ล่ะแข่งบุญแข่งวาสนานำไผบ่ได้ชีวิตก็ต้องดิ้นรนต้องหาถ้าบ่บ่มีไผซอยเหลือ Wilaiguyได้เด้อค่ะบ่เคยมีไผสิมา มาแบบมามาเออคันว่า บ่เกี่ยวกับการที่ว่าหมู่มาช่วยเหลือในแบบแบบเอ่อ นิดๆหน่อยๆคือโชคดีอันนี้อันนี้คือบ่เปรียบตอนวิไลมาใหม่ๆเด้อค่ะวิไลโชคดีมีหมู่มีหมู่ดีแหละค่ะเขามาซอยตอนนี้เขาก็เออแบบเออคือบ่อยากสิเว้าเนาะค่ะเนาะเออแต่ว่าเรื่องเขาดีเขาดีเขาเขาก็มาซอยเหลือเฮาในที่แบบว่าเออพาไปนั่นไปนี่ซอยเหลือเฮาหลายๆอย่างเอออันนั้นก็โชคดีแต่ว่าในระยะยาวเว้าถึงครอบครัวหรือว่าหยังจั่งซี้คันเฮาสิให้ขอขอเงินแบมือไผแบบประประเภทนี้น่ะมันยากค่ะวิไลต้องดิ้นรนต้องหาเจ้าของนี่แหละคือจุดๆหนึ่งเป็นหยังคือวิไลอยู่เฉยบ่ได้เด้อค่ะอยู่เฉยบ่ได้วิไลต้องหาแล้วสำหรับหลายคนอยู่ต่างแดนก็คือสิบ่อยากมานั่งขอเงินแบงแบแบเงินขอว่าสุขสบายบ่ว่าการครองครองชีพเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังเฮาคนคนที่ว่าต่างแดนเขาคือมีเงินไปเฮ็ดงานเออมันมันดีมันดีอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวสิมาเว้าว่าวิไลไปเฮ็ดงานสิบชั่วโมงได้เท่าใดเดี๋ยวคราวหน้าสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะแต่ว่าเว้าถึงว่าถ้าเฮาได้ไปเฮ็ดงานมันก็ได้เงินได้เงินอีหลีอยู่แต่ว่าเรื่องความความเหงาความหยังถ้าสำหรับคือวิไลนี่เฮาวิไลบ่ค่อยได้มีหมู่มีหยังซี้เนาะค่ะเนาะก็มันก็เหงาค่ะมันเหงาเฮาต้องวิไลสิพยายามเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะให้มันบ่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 เหงาเนาะค่ะเหนื่อยสำหรับคนที่ได้ผัวฝรั่งที่โชคดีผัวฝรั่งเลี้ยงผัวฝรั่งอันนี้ผัวฝรั่งให้เงินให้หยังก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าความโชคดีมันก็แตกต่างจากความภูมิใจของตัวเองเป็นหยังบางคนคือเออเขาอาจจะความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะค่ะอันนี้คือความคิดแต่ละคนบ่คือกันบางคนก็เขาพอใจเขามีความสุขถ้าผัวเขาให้เงินบ่มีไผบ่อยากได้เงินดอกค่ะอ่ะเอาง่ายๆบ่มีไผบ่ได้อยากได้เงินจากผัวดอกบ่มีแม้แต่ฝรั่งเขาก็อยากได้เขาก็คิดเหมือนเราเหมือนกันเขาก็ดีใจเหมือนกันเขาก็อยากได้เหมือนกันแต่แต่ในอีกมุมนึงคือว่าเขาก็บ่ได้อิหยังมากมายถ้าได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบางคนนะคะบางคนเพราะอันนี้อ่าเว้าถึงคนที่ว่ารู้จักเด้อค่ะอันนี้ก็เว้ามันก็อีหลีแต่บางคนได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอก็มีบางคนได้เท่าไหร่ก็บ่รู้จักพอแต่วิไลภูมิใจเด้อค่ะวิไลภูมิใจวิไลภูมิใจที่เดี๋ยวนี้วิไลรู้จักโอ้ยขี้งกเลยล่ะค่ะขี้งกเลยขี้งกเลยจากคนที่บ่บ่เคยบ่ขี้งกเด้อค่ะเพราะเงินมันมาได้ง่ายๆเงินมามามาได้ง่ายๆอยู่สบายวิไลนี่ส่ำว่าเริ่มต้นว่าเริ่มต้นทุกอย่างเลยเด้อค่ะหลังจากน้อยๆนี่ต่างหากเด้อค่ะหลังจากตอนอายุสิบแปด สิบแปด สิบเก้ามาก็อยู่สบายมาตลอดเลยค่ะสบายมาตลอดจนมาเจอสามีเนี่ยแหละค่ะจนมาเจอสามีถึงขนาดว่าไปทำงานโรงแรมได้ก็ยังว่าม่วนยังสบายยังได้เที่ยวได้นั่นได้นี่เพราะเราไม่ได้ต้องมารับผิดชอบอะไรอ่า เอ่อบ่มีลูกต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเว้าเว้าเว้าถึงว่าบ่มีลูกต้องรับผิดชอบแต่พอมานี่ สบายไหม มันก็สบายจะว่าลำบากไหมมันก็ลำบากจะว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันภูมิใจมันภูมิใจค่ะโอ้โห เจ้าเฮ็ดได้เนาะวิไลเห็นคนอื่นวิไลเห็นคนอื่นแบบว่าเขาเขาเฮ็ดหยังหลายๆอย่าง ได้น่ะ แบบข้อยงึดน่ะใส่กับข้าวกับน้ำอิหยังสิผู้หญิงผู้หญิงไทยอยู่นี่บ่ได้ว่า น้อยคนนะคะเขาจะไม่ไม่ต้องทำอะไรบ่ได้น้อยคนสิบ่ได้ต้องเฮ็ดหยัง ถ้าคุณคิดว่าคุณมาอยู่แล้วคุณแฟนคุณเลี้ยงคุณดีก็ดีไปนะคะวาสนาคุณดีแต่สำหรับหลายคนที่มาอยู่แล้วก็เออแฟนไม่ให้ทำงานแต่เงินก็ไม่ให้อันนั้นก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็บ่ไหวต้องคิดพิจารณาถ้าว่า ถ้าถ้าว่าอยู่ไปจังซั่นคือวิไลเนาะ ไปอีกเรื่องนึงอีกแหละค่ะสิมาเว้าสู่กันฟังว่าเรื่องที่ว่าก่อนสิได้เอ่อวีซ่านะคะก่อนสิได้วีซ่า โอ้ยวิไลคิดว่ามาอยู่ดีแล้วแฟนบ่ได้ให้จ่ายอิหยังเป็นหยังเราต้องมารับผิดชอบอันนั้นอันนี้เพิ่นจ่ายทุกปะจ่ายค่าบิลจ่ายนั่นจ่ายนี่ วิไลก็ดีจะเอ่อก็ดีใจติเนาะก็ดีใจเฮาบ่ได้เฮาเฮาบ่ต้องมามีส่วนร่วมในการจ่ายอิหยังจักอย่าง แต่ว่าคิดผิดนะคะคิดผิดเดี๋ยวเรื่องนี้จะมาว่ามาเว้าสู่กันฟังคิดผิดเพราะว่าหยังมันมันมันเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนำค่ะสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนเดี๋ยววิไลสิมาเว้าสู่กันฟังว่าเป็นหยังคือจั่งบ่ดี เฮาเฮาบ่ได้มีมีส่วนร่วมในการจ่ายบิลจ่ายนั่นจ่ายนี่มันเกี่ยวกับวีซ่าของเราเดี๋ยววิไลสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ นั่นแหละ ก็การทำงานก็คือมันเหนื่อยมันมันมันเหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มค่า การทำงานที่นี่มันเหนื่อยแต่มันคุ้มค่าเนาะค่ะ ไผไผวาสนาดีๆอยู่เมืองไทย ก็ดีไปผู้อ่าฝรั่ง ฝรั่งส่งเงินให้ใช้ก็ดีไปเนาะค่ะการใช้ดำรงชีวิตที่นี่ก็แต่ละคนก็บ่คือกันดอกค่ะแต่ละคนก็บ่คือกันบางคนเพิ่นก็ม่วนบางคนเพิ่นก็สบายผัวก็บ่ว่าหยังอิหยังก็คือว่าวิไลกับผัวก็บ่ได้เว้าหยังดอกค่ะแต่ว่าก็ ไปเห็นเนาะไปเห็นเวลาเวลาเรา ออกไปเห็นโลกกว้างแบบนั้นเราได้รู้สึกว่าโอ้คนเขามีคนเขามีนี่เขาก็มีหลายเดะบ่แม่นว่าเขาบ่มีเขาคนเขามีเขาก็มีหลายแต่เว้าว่าสะออนนำเขาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บ่ได้เหลือใจไผเด้อค่ะวิไลพอใจพอใจและพอเพียงในกับชีวิตของเจ้าของแล้วก็ ถ้าได้งานวิไลก็ดีใจดีใจเพราะว่า เฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆนี่การที่เจ้าได้ออกไปเฮ็ดงานนี่จะภูมิใจกับเจ้าของให้เด้อค่ะเงินได้เงินมาจากเจ้าของเจ้าของเองโดยจากน้ำแรงน้ำพักของตัวเองมันภูมิใจหลายเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิเว้าวกวนวนไปวนมาแน่แหละค่ะสิมาด่านางลินางนั่นนางนี่แต่บ่ได้ จับไม่ได้ศัพท์จับอิหยังบ่ได้ความก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดแต่ให้มันเป็นเรื่องๆเรื่องนี้ก็คือสิวกวนเว้าวนๆไปๆมาๆในคลิปก็ยาวแล้วล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด อะไรกดกระดิ่งดิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Wilaiguy เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดทำงานที่นี่ กี่วิไลไปเฮ็ดงานกี่ชั่วโมงและได้เงินเท่าไหร่ในการ ในการทำงานมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราออกไปทำงานในต่างแดนแบบนี้สำหรับคลินิกฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย